สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวให้ครบของ chapter ที่ ห้า ด่านที่ หก กันนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราเข้าไปดูในตัวด่านดีกว่าครับ ว่าในด่านจะมีภารกิจอะไรทำบ้างนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าภารกิจของด่านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยในด่านนี้นะครับเขาบอกว่าเราต้องได้รับผลของ Radiation Slug นะครับ ไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ ภารกิจที่สองนะครับ เราต้องได้รับผลของ Armament Enchantment ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ภารกิจที่สามนะครับ ต้องไม่โดนผลของพื้นนะครับ ที่เป็นเอฟเฟกต์จากพื้นนะครับ ไม่เกิน ห้า ครั้งนะครับ ภารกิจที่สี่นะครับ ฮีโร่ในทีมเราต้องไม่ตายเกินหนึ่งตัวนะครับ และภารกิจที่ห้านะครับ จบภายใน สิบ turn นะครับ ส่วนภารกิจสุดท้ายนะครับ ฮีโร่ในทีมเรานะครับ ต้องเลือดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูนะว่าผมจะเก็บให้ครบได้หรือเปล่านะครับ ในรอบนี้นะฮะ ไม่ได้มาลงนานด้วยด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็สู่ตัวด่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนด่านนี้จะมีสองราวนะครับ นี่นะครับ มี Armament Enchantment นะครับ ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ส่วนข้างหน้าคือจะเป็นพิษนะครับ เราก็จะมีป้อมปืนนะครับ แล้วก็จะมีกล่องชิลกับกล่องพยาบาลนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง spawn monster นะครับ
一刻も早く。
อืมผมจะยืนเป็น
痛みは
一刻も早く。
อย่างนี้เลยนะครับ
どんな任務であっても。
เราจะเข้าไปตีเลยนะครับ
怪我人はどこで
อ่า
どんな任務であ決着をつけるわ。
โอเคเนาะ ยืนได้ประมาณนี้นะครับ
怪我人はどこですか？
ป้อมบนน่าจะแตกหรือเปล่า ไม่แตกนะครับ
償いなさい。
อืม ผมอยากให้จูเลียเดินเข้าไปข้างในเลยนะ แต่ว่าไม่ถึงนะครับผม งั้นผมจะ
どんな任
痛みは
ค่อยๆขยับนะครับ
生きている証です。
償いなさい。どんな任務であっても一刻も早く。
เอาครับผมจะ ยืนเป็นอย่างนี้นะครับผม น่าจะได้นะอย่างนี้ เราป้อมระเบิดนะครับ เป็นเอฟเฟกต์จากพื้นนะครับ ผมดีที่เรายังไม่โดนนะฮะ turn หน้านะครับ โดนแน่นอนครับ เออเราต้องไม่โดนมากเกินไปนะ
一刻も早く。
ผมขอหาจุด position ในการยืนเล็กๆน้อยนะครับ อย่างนี้ไม่ดีแน่เลยครับ
狩りの時間だ。
ค่อนข้างยาก
決着をつけるわ。
เหมือนกันนะเนี่ย
痛みは
นะครับ
生きている証です。
โอเค อันนี้ออฟจากครบ ออฟจากชุดผมทำงานนะครับ จะพ่นไฟออกมานะครับ ทำให้พื้นนะครับ เป็นไฟนะครับ ยืนแช่ก็จะเจ็บพอสมควรครับ นี่ครับ เจ็บทั้งเราทั้งศัตรูเลยครับ
償いなさい。
เอาอย่างนี้ Radiation Slug นี่ครับ ระวังนะนะ มันอาจจะซ่อนอยู่ตามแมปอย่างนี้นะครับ อยู่ในจุดที่เรามองไม่เห็นนะครับ
償いな。一刻も早く。
ผมอยากตีป้อมเลยอย่างนี้แล้วกันเนาะ เข้าไปข้างในอีกได้ไหมครับ ไม่ได้ โอเค ผมมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ
怪我人はどこですか？
นี่ผมก็โดนไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เอฟเฟกต์จากทางด้านพื้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เอฟเฟกต์จากพื้นหายแล้ว แล้วก็ไปกันต่อเลยครับ เหลือแค่ป้อมล่างป้อมเดียวแล้วนะครับ
狩りの時間だ。
โอเคครับ จังหวะนี้ ก็
どんな任務であっても
เดินมาตีป้อมล่างต่อนะครับ
この手で勝利に導く。
พ่นไฟ ไฟแรงนะครับ เราต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับ
狩りの時間だ。
มันโดนทั้งสองฝั่งนะครับ
一刻も早く。
โอเคครับ ไฟผมหายละอย่างนี้ก็
狩りの時間。
一刻も早く。
น่าจะจบได้เลย ไม่ใช่อันติไม่ใช่อันติ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเก็บอันติมาไว้ใช้ในราวนี้หมดเลยนะครับ
決着をつけるわ。
痛みは。
แค่จริงเกียวในข้างหน้านะครับ
一刻も。
ก็เป็นประมาณนี้เนาะ
ショータイム。
どんな任務であっても
ผมจะ end turn ก่อนนะครับ
この手で勝利に導く。
เดี๋ยวให้เขาเดินออกมาหน่อย เราจะได้ใช้อันติให้คุ้มๆนะครับผม นี่ครับ อย่างนี้จะคุ้มกว่านะฮะ
どんな任務であっても
ยิงมาแล้วอันติครับ
この手で勝利決着をつけるわ。
อืมเข้าไป
痛みは。
ระดับหนึ่งนะครับ
ショータイム。
อาจจะไม่ได้แรงเท่าที่ควรเท่าไหร่นะฮะ
償いなさい。
ครับต่อเลยครับ
これが私の裁きよ。
อันติจากเคียวนะฮะ ดูดเลือดครับ ดูดมาสี่พัน แรงมากจริงๆอันติตัวนี้นะครับ
狩りの時間だ。さて、お仕置きの時間だ。
ของมันต้องมีนะครับ ตัวละคร ตัวเคียวตัวนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจบเธอเลย
どんな任務であってもこの手で勝利に導く。
เหมือนราวนี้จะยากแค่ตรงด่านแรกนะครับ
一刻も早く。
chapter นี้จะยากแค่ด่านแรกด่านเดียวนะครับ เพราะว่าจะมีกล่อง spawn monster นะครับแล้ว
どんな任務であっても
ช่องเดินมันจะค่อนข้างน้อยนะฮะ
この手で勝利に。
ショータイム。
ครับ ตัวบนน่าจะตายแล้วครับ จะเดินลงมาตีตัวล่างต่อนะฮะ โอเคครับ ด่านนี้ก็ไปจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมมาดูผลประกอบการหน่อยนะฮะ เก็บดาวได้ไม่ครบนะครับผมผม น่าจะ ตัวอะไรมากไปหน่อยนะครับ โอเคครับ โดยในด่านก็จะมีเป็นประมาณนี้นะฮะ ในด่านหน้าก็จะมีอะไรแล้วทำบ้างยังไงฝากตามรับชมด้วยนะ เพราะว่าด่านหน้าก็เป็นด่านบอสอีกแล้วนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ